ต้อนรับเข้าสู่รีมินอนชาแนลครับผมอ่าไม่พูดเยอะก็วันนี้จะมาให้คลิปวิดีโอสำหรับคนที่ต้องการคลิปวิดีโอไปให้คนที่จะต้องมาซื้อสินค้า1599ของเรานะครับซึ่งอ่าเรามาทวนกันก่อนเมื่อคลิปเมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งผมบอกว่าเทคนิคการขายมีแค่3ขั้นตอนเท่านั้นก็คือบูรณาการมาจดครับสาหรับคนมาใหม่นะ1คือ ให้เขาทักทักเขาทักเขาทักมาเยอะหละเออเพราะว่าเราไปโพส์มั่วซั่วตาม Facebook นะเราไปโพส์มั่วซั่วตาม Facebook โอเคโอเคเดี๋ยวจะบอกอันนี้ก่อนจะบอกทีก่อนอย่าเอาลิงก์ของตัวเองไปโพส์บนเฟซอ่าบนเฟซบุ๊กทำไมเพราะว่าหนึ่งเวลาคุณเอาไปโพส์อะ่ะแล้วมีคนสนใจอะ่ะคุณสมมั้ยว่ามีเพื่อนห้าพันคนแล้วคุณเอาไปโพส์ปุ๊บมีรูปไรายได้ มีลิงก์ของคุณคุณบอกว่ากดสมัครลิงก์นี้ได้เลยอ่าแม่งกดละปุ๊บอ่ากูกดปั๊บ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 กดเสร็จปุ๊บถามว่ามันไปไหนมันไม่ได้ไปไหนมันไม่รู้ด้วยว่าจะไปไหนเข้าใจปะ่ะเออมันไม่ทักแชทคุณไปหรอกอ่ามันไม่ทักแชทคุณไปอันนี้คือหนึ่งทคิคที่ผมจะให้อย่าแปะลิงก์ที่หน้าเฟซบุ๊กตัวเองหรือข้อความที่ตัวเองโปรโมทให้เขาทัก ้อความเรามาพิมพ์ยังไงก็ได้แคปชั่นสำคัญที่สุดจําไว้แคปชั่นสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าสนใจสมัครทักมานะคะจะพาหารายได้300บาทอันเนี้ยโ no, no, no. นโนะ่ถ้าเป็นลูกทีมผมนะถ้าเป็นลูกทีมผมผมสอนหนึ่งเลยแคปชั่นอันดับอ,อันดับหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะเป็นที่มันจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบ อ่ะคุณแอดเฟซบุ๊กผมมาขึ้นตามนี้ให้อ่ะล้วไปดูหน้าแล้วไปดูไอ้นี่ผมนะดูว่าผมโพสยังไงดูว่าผมใช้ข้อความยังไงอ่ะอันนี้หนึ่งคลิกโอเคนะจบผมให้ผมให้ทิปไปด้วยอ่ะทบทวนนะเริ่มเริ่มใหม่นะยายายังยังย,าง,ยางงงเอ,ออย่างงหนึ่งคือให้เขาทักมาเส็จปุ๊บต่อให้เขา ถามอะไรก็แล้วแต่เราตัดบทเลยตัดบทคําพูดด้วยคําว่าพี่คะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวทําตามขั้นตอนหนูนะคะแล้วก็ส่งลิงก์ให้เขาไปเลยอ่ะเดี๋ยวทําตามขั้นตอนหนูนะคะจะได้ดูไปพร้อมๆกันพี่จะได้ไม่งงอ่ะเพราะบางคนไอจ้จัดบรรยายไปบรรยายไปบรรยายไปให้หมดเขาก็ไม่กดลิงก์คุณแล้วอ่าเสียเวลาแล้วคุณก็ไม่ได้ SP ด้วยคุณไม่ได้ SP ด้วยอ่า หลังจากที่คุณตัดบทเขาปุ๊บจะถ้าบางคนไม่ไม่ถามนะถ้าบางคนไม่ถามล้วก็โอเคส่งลิงก์มาเลยส่งลิงก์ไปสมัครเสร็จสมัครเสร็จอ่าอันนี้คือขั้นตอนสําคัญไม่ต้องคุณไม่ต้องคุยอะไรนะคุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วบอกแค่ว่าพี่ครับพี่คะเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบห้ามกดข้ามห้ามกอคลิปพี่ต้องดูให้จบถ้าไม่จบหนูผมไม่สอนต่อแค่นั้นจบ แล้วก็ส่งคลิปปั๊บตามด้วยประโยคที่ว่าดูเสร็จแล้วรบกวนแจ้งผมนิดนึงนะคบอะไรเงี้ยเพราะบางคนอีกที่ดูเสร็จนูนไปดาวอังคารและนูนดาวเนปจูนและไอสัตว์หายเข้าใจปะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นรีแอคชั่นเออเขาเรียกว่าเป็นแบบคือแบบมันต้องเปิดข้อความไว้อะเออเปิดข้อความเพื่อที่เราจะได้มีบทสนทนาต่อได้เข้าใจปะไม่ใช่ส่งคลิปให้เขาดูแล้วไม่ตามไม่รี ไม่รีแล้วเขาเรียกว่าอะไรอระภาษาอังกฤษลืมแล้วไปหมดแล้วช่างแม่งเอะเออตามนั้นอ่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ซึ่งผมจะส่งให้โดยวิธีการที่คุณจะต้องสแกน QR code อ่า QR code เดี๋ยวผมจะให้ท้ายคลิปแล้วก็เอาโทรศัพท์สแกนแล้วก็กดแอดอ่าแอดเหมือนแอดไลน์เลยทุกอย่างพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจอหน้าข้อความอัตโนมัตมิของผมอ่าแล้วก็ทักมาตามที่ ในนั้นบอกมันจะมีข้อมูลบอกหมดเลยบอกหมดเลยเอออ่าพอคุณได้ลิงค์คลิปเสร็จไปปุ๊บคุณก็ไปทําตามขั้นตอนผมนะผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนหนึ่งตัวอย่างคือแบบอันตัวอย่างที่ผมให้ดูอ่ะคือปิดการขายแล้วนะขายแค่นั้นเลยไอ้ยี้ยกูคุยแค่นั้นจริงๆกูคุยแค่นั้นจริงๆกูขายแค่นั้นกูพูดแค่นั้นอ่าจบลูกค้าทําตามอัปเกียรดจบหมดเลยอืมไม่ต้องพูดเยอะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือปิดการขายหลังจากที่เขาดูคลิปเสร็จแล้วอะ่ะโอเคเขาดูคลิปเขาเข้าใจเลยว่าโอเคกูได้รายได้อย่างนี้แน่นอนโอเคกูมาอย่างนี้ไปอย่างนี้เขารู้ที่ไปที่มาเขามีเงินเขาพร้อมเขาจบเขาจบาให้คุณได้เลยเขาอัปเกรดให้คุณได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปแบบสมัครเถอะนะ,ะพี่ขอร้องเอาแบบแปดเก้าเก้าก็ได้เอาแบบหนึ่งพันสม้ยเก้าสบเก้าก็ได้อาบบ่อา เลิกอย่านะขอร้องถ้าเขาพร้อมปุ๊บเขาดูแล้วเขามีเงินคือเขาดูแล้วเขามีเงินเขาคิดว่ามันคุ้มค่ากับเขาเขาสมัครกับคุณตอนนั้นเลยเขาอัปเกรดเป็น PS อให้คุณเลยตอนนั้นคุณได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอ่าแต่ถ้าในกรณีที่เขาไม่มีเงินผมจะมาสอนอีกคลิปถัดไปนะผมจะมาสอนอีกคลิปถัดไปคือมันจะมาเล่ามันจะมาแบบ รวบเดียวเหมือนพี่กุมภาไม่ได้ผมต้องบอกก่อนนะว,ว่าพี่กุมภาจะพูดในเรื่องของจิตวิทยาพูดในเรื่องของให้เราแบบมีแรงฮึดพูดให้เราแบบแนวทางการใช้ชีวิตดักเข้าใจปะแต่สําหรับผมอ่ะผมมาให้เทคนิคผมมาให้เทคนิคในการขายคุณต้องแยกแยะถ้าคุณเอาผมไปเปรียบเทียบกับพี่กุมภาว่าอ้าถ้ามึงเก่งจริงมึงก็ไปอยู่กับพี่กุมภาดิอ้วกูอยู่กับพี่กุมภาอยู่แล้วเออเข้าใจปะ แต่กลัวมีเทคนิคขายไงอย่างที่บอกว่าผมทํางานเซลล์มาประมาณสองปีแล้วแต่ละเซล,ลอะ่ะอย่างอเมริกันเอ็กเพรสเนี่ยไอสตว์ขายบัตรให้ใครขายให้บัตรให้คนรวยคําพูดมึงต้องสวยหรูคําพูดมึงต้องดูดีคุณท่านคะคุณท่านครับมึงจะมาแบบพี่คะอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยอเมริกันเอ็กเพรสไม่ใช่ว่าใครๆก็ถือได้คุณเขา้าใจปะผมขายมาคือบัตรชาร์ตการ์ดบัตร บัตรรช้การ์ดอเมริกันเอ็กซ์เพสอ่ะค่าธรรมเนียมสามหมื่นบาทต่อปีอ่ะเออเว็บไม่ได้ผมขายบัตรนั่นอ่ะเพราะฉะนั้นเชื่อผมเธอไอ้ฮหาเชื่อกูเออแล้วเคสที่เถียงกันเมื่อในกลุ่มเมื่อตอนบ่ายๆอ่ะที่บอกน้องมีน้องคนหนึ่งบอกว่าเอายอดดาวน์โหลด sp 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 ผมถามคุณนะคุณได้ยอดดาวน์โหลด sp ก็จริง สมมุติว่าคุณได้200คนโดยที่คุณบอกว่าพี่ครับดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ใส่ลิงคงงนะ์คุณส่งลิงก์ให้เขานะคุณส่งลิงก์ให้เขาปุ๊บเดี๋ยวรบกวนดาวน์โหลดนี้ปุ๊บปุ๊บทำตามขั้นตอนนะพี่เห็นแล้วโอเคคุณได้1 sp คุณได้1 sp อ่ะคุณทำไปอีกทำไปจนครบ200คนแล้วทีนี้คุณจะกลับมาขายให้เขาคุณจะไปหาเขาได้ยังไงเสิร์ช Google เหรอ นั่งทานแมชชีนไปหรอหรือว่ายังไงหรือว่าคุณคิดว่า,เ,าเดี๋ยวเมมชื่อไว้แล้วกันในในรายสองร้อยคนมึงหาจนตาแตกมึงก็ทำงานไม่เป็นระบบมึงต้องเข้าใจด้วยทำงานต้องเป็นระบบไม่ใช่มาให้เด็กอ่ะมันยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยมันยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยแล้วมันชวนคุณไปอ่ะคุณตามันไปสิไปอยากได้ยอด s อีเข้าไปเลย ไปได้แค่ยอด SP เท่านั้นแหละสามร้อยห้าสิบาทได้ไหมมึงไม่ได้ครับมึงไม่ได้และและที่พี่กุมภาบอกว่าและที่พี่กุมภาอพี่กุมภาบอกว่าให้เราเน้นยอด SP ด้วยยอดดาวน์โหลดด้วยนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ลูกค้าทักมาจะอัปเกรดหรือไม่อัปเกรดก็แล้วแต่อย่างน้อยต้องให้เขาสมัครลิงก์เราอันนั้นนะคือความหมายเขาคือต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ไปไปล่ายอดดาวน์โหลดบ้าบ้าเหี้ยหานี่กูด่าเนยเถียงกูไม่ตกฟากแบบโอ้ไม่ก็คือแบบหนูการศึกษาหนูยังเรียนไม่จบหนูยังไม่ได้ขึ้นมาหาวิทยาลัยความรู้อะไรก็ยังไม่มีมาให้ไอดีไลน์คนอื่นชวนลูกพี่ลูกน้องไปเข้ากลุ่มแก๊งสมาคมอ่าอยากไปไปเลยนะผม,มนผมไม่สนผมไม่สนผมมาให้ความรู้คุณคุณไม่ใช่ลูกทีมผมเลยซ้า จำไว้คุณไม่ใช่ลูกทีมผมได้ซ้ําลูกทีมผมเนี่ยผมปั้นทุกคนผมสอนทุกคนเลยว่ามึงต้องอย่างนี้อย่างนี้อ่ะมึงทําไม่ได้มึงไปใหม่มึงคุยวันละหนึ่งวันหนึ่งวันกี่คนมึงคุยวันละสิบคนมึงได้มาอย่างหนึ่งเอสพีหนึ่งพีเอสมึงได้อย่างถ้ามึงไม่ได้มึงไปคุยอีกมึงไปคุยเพิ่มถูกไหมอ่ะเรื่องนี้จบนะอย่าไปคิดแบบเด็กคนนั้นไม่ดีไม่เอานะแล้วก็ท้ายคลิปอะโอเคเดี๋ยวจะให้ ทีเนี้ยเดี๋ยวมันมีประเด็นอะไรอีกน้ำหนึงผมรู้ให้คือบางทีผมผมไม่ที่ผมไม่ได้อยากให้ไลน์อ่ะเพราะว่าคนแอดมาเยอะแค่ลูกพีมผมผมก็ปวดหัวแล้วเพราะว่าต้องมาตอบปัญหามาเลียปัญหาพวกคุณเข้าใจปะเออแล้วทีเนี้ยมันก็หลายเรื่องด้วยแหละอืมเดี๋ยวอ่า อ่าิกอีกทิคหนึ่งก็มีคนบอกว่าอะไรนะต้องส่งลิงก์ให้เพื่อนหรือให้ให้เขาดาวน์โหลดบนแอปสโตร่ะอันนี้ทิกเล็กน้อยให้แล้วกันนะเผื่อใครยังไม่รู้หนึ่งมันจะมีคำว่าโค้ดกับกับคำว่าแชร์แชร์แบ่งปันการที่คุณแชร์แบ่งปันอะ่ะมันหมายถึงว่าเป็นลิงก์ลิงก์ก็คือเป็นอหน้าตาที่เป็นให้เรากดอะ่ะเข้าใจปะ่ะมึงเข้าใจคำว่าลิงก์แบตอกสะัะ บางคนนะยังหาไม่เจอเลยว่าลิงก์อยู่ตรงไหนโค้ดอยู่ตรงไหนโค้ดใช้ยังไงลิงก์ใช้ยังไง,ง,ง,ไงมันยังไม่รู้เลยอีสระกูก็หาไม่เจอด้วยแป๊หนึง่งไม่ใช่นะหาแนวระบ้ารูไม่เจอคลิปเกี่ยวเปิดในแอปอ่ะโอเคในแอปก็ในแอปอ่ะเนี่ยคุณดูเห็นปะเนี่ยแชร์ลิงก์แชร์ลิงก์งอันนี้ส่วนอันนี้คือโค้ด โค้ดใช้เวลาโค้ดใช้เวลาในเวลาที่เขาไปดวโค้ดใช้ในกรณีที่ลูกค้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนเออแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กดลิงก์เราเข้าใจปะไม่ได้กดลิงก์เราอ่ะเราก็คัดลอกโค้ดของเราอะ่ะไปให้เขาโค้ดมันจะมีหตัวเออคัดลอกแล้วก็ไปให้เขาใส่อ่ะแต่ถ้าเป็นลิงก์อ่ะมันจะต้องถ้าเป็นลิงก์อ่ะเราส่งให้เขาเลยแล้วเราก็ แล้วเขาก็จะกรอกข้อมูลของเขาเสร็จกรอกเสร็จปั๊บมันก็จะเด้งเข้าของเราเลยเข้าใจปะ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปลงเครื่องแค่นั้นจบอันนี้คือระหว่างลิงก์กับโค้ดใช้ต่างกันนะเข้าใจนะใช้ต่างกันอย่าสับสนอย่าปัญญาอ่อนอย่าเอออย่าอองอย่าเมายาคุมนะโอเคแล้วทีนี้มีเรื่อง,งอะไรอีกเจะพูดเรื่องอะไรป่ะขอแป๊บนึง แล้วไอ้คลิปที่ผมให้ไปแล้วก็เทคนิคในการขายง่ายๆสามขั้น 3, ตอนอะไม่ใช่ว่าคุณไปขายแค่คนเดียวนะแล้วคุณจะได้ครับับกราบแหละครับคุณพี่คุณน้องอะไรเงี้ยอย่างน้อยแบบสักสิบคนอ่าสักสิบคนอาจจะได้คนนึงอาจจะได้สองคนเออเข้าใจปะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคุณทําตามผมแล้วแบบมาบ่นว่าทีหลังว่า ไม่เห็นได้เลยมึงทากี่คนอิจะมึงทํากี่คนมึงส่งให้เพื่อนมึงดูคนหนึ่งอ่ะแล้วเพื่อนมึงไม่มีตังค์มันจะทํำไหมมันก็ไม่ทำมึงบ้าเปล่ามึงต้องส่งงน้อยัมึงต้องคุยอย่างน้อยวันหนึ่งสิบห้ายี่สิบอ่ามึงได้แน่นอนวันละวันละคนสองคนน่ะมึงได้แน่นอนเชื่อกูไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออีจัเจ็บคอ ดูคลิปเสร็จปิดการขายแม่งเลยมันมีเงินมันทํามันไม่มีเงินเดี๋ยวผมมาบอกคลิปหน้าอ่ะคลิปหน้าจะเอาเท่าไหร่จะเอากี่ยอดซับสไครต์อ่ะคือคือผมให้คุณคุณก็ให้ผมด้วยอ่ะเราแลแกกันนะเราแลแกกันเออผมไม่ได้คือพวกคุณน่ะไม่ใช่ลูกทีมผมด้วยอ่ะผมเอาแค่ลูกทีมผมก็ได้มีคนบางคนอ่ะ ักมาว่าพี่ลูกที่อ่าหัวหน้าผมอ่ะไม่ตอดแยใหญ่เลยวันนึงวันนึงแม่งในกลุ่มโสงแต่อ่างเปาโสงแต่อังเป,า,งองเปาอียังเป็นที่อะไรกับอังเปาอีสัตมึงเจาอะไรกับเศษเงินมึงเจาอะไรกับเศษเงินตรงอยู่นั่นแหละเออเขาก็มาคุยกับผมว่าเฮ้ยพี่แบบโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้แบบมันโอ้มันไม่ไหวแล้วแบบวันวันนึงไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะไรเนี้ยหัวหน้าก็คือเป็นใครทักไป a t a m เป็นใคร ทักไปต่อมาอยู่แค่เนี้ยเนี่ยปัญหาของหลายๆทีมอ่าแต่ทีมผมเนี่ยดีหน่อยที่ผมปัญญาอ่อนเรียกว่าปัญญาอ่อนก็ปัญญาอ่อนเพราะกินยายา,ยาโรคประจําตัวกูเนี่ยเออยาโรคซึมเศร้าเนี่ยมาสี่เดือนแล้วสมองก็จะเออเออหน่อยแต่ว่าก็ฉลาดหน่อยอะ่ะเออนะเชื่อผมเถอะไปลองทําตามดูสามขั้นตอนเท่านั้นนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปกลับไปย้อนดูและอีกหนึ่งอย่างอีกคนไหนที่มันไม่เชื่อว่าทำแล้วได้เงินจริงเลยครับพี่เอาตีนตบหน้ามาันทีหนึ่งแล้วไปกอลปีกผมอ่ะไปส่งลิงก์ผมอ่ะ EP หนึ่งอ่ะให้มันดูผมถอนให้มันดูเลยห้าหมืนสี่ซื้อไอโฟนไอจัตถ์คุณซื้อไอโฟนซื้อไอโฟนซื้อ,อโฟนเลยห้าหมื่นสี เงินเหลือกูปิดหนี้บัตรเครดิตแล้วเมื่อวานกูก็ไปช้อปปิ้งกับพี่กุมภานั่นแหละกูซื้ออะไรมาเบอร์เดกานี่กระเป๋าตังค์หมื่นกว่าบาทกูซื้อหลุยกูซื้อหลุยน้ำหอมดีออลห้าพันเจ็ดอิตาอยากได้ไหมลนะ่ะ เสื้อผ้าอีกเนี่ยนี่ค่ะเนี่ยเนี่ยสามพันกว่าบาทจะจะาจะายอด SP หรือจะอยอด PS ดีคะเลือกค่ะ SPPS ค่ะแล้วแต่เลยนะคะตามสะบายนะเนี่ยยังมีน้ำหอมใส่ในห้องอีกพันเจ็ดูไปช็อปกับพี่กุมภามานะเชื่อ ถ้าผมเถอะอ่าโอเคกดโค้ดนี้สแกนเข้าไปแล้วทักเข้าไปนะโอเคมันจะมีขั้นตอนบอกอยู่ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจบเท่านี้ส่วนเรื่องจะมาตอบคำถามลูกค้าว่าไม่มีตังค์ทำยังไงต่อขอ e ีหน้าเพราะว่าพูดทีเดียวมันไม่ได้ทุกคนจะงงทุกคนจะเออเข้าใจปะอ่าก็ไปลองขายลองขายดูก่อนลองขายลองให้เขาดูคลิปดูก่อนว่า รีแอคชั่นเขาเป็นยังไงถ้ารีแอคชั่นเขาดีก็โอเคคุณได้ p ีไปเลยถ้ารีแอคชั่นเขาไม่ดีเขาอาจจะมีคําถามว่านู่นนี่นั่นไม่มีเงินบ้างเงินยังหาไม่ทันรอสิ้นเดือนเดี๋ยวผมจะเอาคำถามพวกนี้มาตอบพวกคุณเองนะได้แน่นอนโอเควันนี้ขอบคุณครับแล้วก็ขอโทษที่แบบพูดคำหยาบพูดคำไม่สุภาพแต่ที่จริงก็จริงใจอ,ะอ่ะพูดด้วยความจริงใจไมไ่ได้แบบ มาเฟกใส่อะไรเงี้ยอืผมอยากให้ความรู้พวกคุณพวกคุณจะได้มีเงินกันนะใครใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอะไรเลยกลับไปดูหน่อยนะสักสองสามคลิปแบบมันมีประโยชน์อืมนะขอบคุณครับ